สวัสดีครับคุณผู้ชม Science hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยวันนี้นะครับเบียร์จะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ในชุมชน ไปสัมผัสกับวัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนในชุมชนที่สุดแสนจะใกล้ชิดกับธรรมชาติของภาคเหนือ และเขานะครับก็มีการนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาปรับใช้มาช่วยเหลือให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตัวเองได้ แม้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วยแหละครับ จะมีอะไรกันนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ และตอนนี้นะครับเบียร์ก็อยู่กับผู้ที่จะมาเล่าที่มาที่ไปของโครงการเทคโนโลยีการสร้างและการผลิตผ้าไหมอีรี่สู่การสร้างเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อสุจินต์แสงแก้วเนาะครับก็เป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลป่าเมี่ยงครับ
ครับ อืม
คือที่เราอยู่ตำบลป่าเมี่ยงครับ
ครับผม
ก็ตำบลป่าเมี่ยงนี่ก็คือ เดิมๆนะชาวบ้านเขาทำสวนเมี่ยง
ครับ
สวนเมี่ยงก็คือก็เป็นใบชาฮะชาวบ้านก็ เอาใบมามาหมัก
ครับ
หมักแล้วก็ ทานเป็นอาหารว่าง ฮะครับแก้ง่วงได้ครับเขาเรียกว่าตำบลป่าเมี่ยงครับ
ครับผม อ๋อเลยเป็นที่มาของตำบลป่าเมี่ยงใช่ไหมครับท่านรองครับ
ครับ ใช่ใช่ครับครับ
และอย่างนี้เบียร์อยากรู้ครับว่านอกจากอาชีพที่บอกว่าปลูกเมี่ยงแล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างครับ
ครับ ก็ส่วนมาก พี่น้องชาวบ้านก็จะทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมทั่วไปเนาะ
ครับ
ปลูกพืชไร่พืชสวนนะฮะ
แล้วอย่างที่เนี่ยครับผมเอ่อมันมีภูมิประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
ครับทั่วประเทศก็เป็นเป็นหุบเขาเนาะเป็นหุบเขาแล้วก็เป็นที่ราบเป็นบางส่วนครับ
ครับ ครับ
ก็เวลา ถึงฤดูหน้าฝนนะฮะถ้าเกิดอุทกภัยน้ำหลากรุนแรงมากครับ รุนแรงมาก
หมายถึงว่าน้ำมันก็จะหลากลงมาเหรอครับแล้วมันส่งผลยังไงกับชุมชนที่นี่บ้างฮะ
หลากลงมาใช่ครับ ก็บางครั้งถ้าปีไหนน้ำฝนเยอะๆมันก็ท่วมพืชไร่พืชสวนที่ชาวบ้านเขาปลูกฮะ
ครับ อ๋อ
ฮะ
ก็ท่วมพวกพืชสวนพืชไร่ทั้งหมดก็กวาดไปหมดเลยเพราะมันหลากไป
ใช่ครับ กวาดเอาไปหมดเลยครับ ใช่แรงมากครับ
อ๋อ
คือมาแรงแรงแล้วก็เร็วฮะเร็วครับ
ครับผมครับผม อย่างนี้คือตอนนั้นคือหน้าฝน
ใช่ครับ
ถ้าเป็นหน้าอื่นล่ะครับ มีผลกระทบอะไรบ้างไหมฮะ
ถ้าเป็นหน้าแล้งก็รุนแรงเหมือนกันฮะคือรุนแรงถึงขั้นที่ว่า บางครั้งชาวบ้านปลูกพืชไปนะไม่มีน้ำให้แล้วก็พืชผลผลิต
อืม
ตายไป
ครับ
ตายไปก็เยอะฮะ
เอาแล้วอย่างนั้นพวกเขาแก้ไขยังไงครับทั้งหน้าน้ำฝนที่โอ้โหมีน้ำหลากเต็มไปหมดรวมถึงหน้าแล้งที่บอกว่าปลูกอะไรก็ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับ
คืออย่างฤดูน้ำหลากเนาะ
ครับ
บางครั้งมันก็ได้ผลกระทบก็ยอมรับว่าก็รุนแรงบางครั้งก็ผลผลิตเสียหายก็ชาวบ้านก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครเนาะ
อืม อืม
พึ่งใครก็หาทางออก
ครับ ครับ
บางส่วนหนึ่งก็ไปรับจ้างทางในเมืองฮะส่วนหนึ่งก็ตำบุญทำกรรมนะฮะครับ
อืม เออตามบุญตามกรรมตามมีตามเกิดไปเนาะ
ครับ ตามเกิดใช่ครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะ
ใช่ครับคือมันเป็นปัญหาซ้ำซ้ำซ้ำซากๆนะฮะของของที่นี่ครับ
อืม ครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นมันเกิดจากธรรมชาติอะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็แก้ไขอะไรมันไม่ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดถามถึงความรู้สึกล่ะครับความรู้สึกของท่านรองเองพอเห็นว่าแบบมันเกิดปัญหามากมายเหล่านี้แล้วมันก็ถือว่าแก้ยากเหมือนกันเนี่ย
ก็ยาก
รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็ ก็สงสารชาวบ้านมากฮะสงสาร
ครับ
คือเราไม่รู้จะไปช่วยอย่างไรมันเป็นภัยทางทางธรรมชาติเนาะครับ
ครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็พยายามหาทางออกเป็นต้นว่าหาอาชีพใหม่ๆที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ให้กับพี่น้องชาวบ้านครับ
ครับ
ครับ ก็พยายาม หาหาหาแหล่งแหล่งเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆ
อืม
ที่จะมาช่วยพี่น้องชาวบ้านของตำบลป่าเมี่ยงใช่
ให้ชาวบ้านมีอาชีพที่หลากหลายขึ้นเนาะประกอบอาชีพได้
ครับครับ ครับ
และความรู้สึกของชาวบ้านในชุมชนล่ะครับเจอปัญหาพวกภัยพิบัติทางธรรมชาติซ้ำๆซากๆพวกเขารู้สึกยังไงกันบ้างฮะ
คือ
ท้อไหมหมดกำลังใจไหม
ท้อบางครั้งท้อท้อคือบางครั้งการทำเกษตรของชาวบ้านก็พึ่งเทวดาเป็นหลัก
ครับ
<laughs> ครับ
ขอให้น้ำพอดีพอดี
พอดีพอดีครับ
ฝนพอดีพอดีใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ครับ
ก็มีปัญหา ที่ภัยแล้งเนี่ยค่ะ มันเดือดร้อนทุกอย่างอะเนาะเพราะว่าน้ำมันบ่มีเลยอะเจ้ามันบ่มีน้ำใจอะน้ำจะทำเกษตรกรบ่ได้เลยอะ
ธรรมชาติที่ถามถามแต่แต่ของป่าเมี่ยงนี่คือฝนตกพายุมาเนี่ยค่ะคือน้ำหลากเนาะแล้วก็ถ้าคือหน้าฮ้อนที่ผ่านมาก็คือภัยแล้งค่ะ หน้าฮ้อนนี่มันจะบ่มีรายได้อย่างเลยอะถ้าอาชีพบ่มีอะรายได้บ่มีเจ้าบ้านก็เดือดร้อนนะคะต้องกินตุงวันอะต้องจ่ายตุงวันไหนส่งลูกเฮียนไหนกะชิปะทะเนาะหลายอย่างอะค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นที่แก้ไขปัญหาครับผมแรกๆแก้ไขปัญหากันยังไงบ้างครับ
ก็พยายามหาแหล่ง แหล่งองค์ความรู้ต่างๆเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวบ้าน
ครับ
ได้มา ได้มาทำแก้ปัญหาเรื่องปัญหาต่างๆนะฮะตำบลเมี่ยงของเราก็ถือว่าโชคดีฮะที่มีมูลที่เพื่อนทุกภัยยามยากของสภากาชาดไทยฮะ
ครับ ครับ
ได้มา ลงทำโครงการให้กับพี่น้องตำบลปะเมี่ยงฮะ
อืม
ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เลยเนาะครับ
ครับผม
โดยมีท่านคุณหมอพิชิตนะฮะ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นรองประธานเนาะในกิจกรรมต่างๆของที่ในศูนย์ก็จะเน้นในเรื่องของเกี่ยวกับอินทรีย์เนาะ
ครับ
ให้พี่น้องชาวบ้านปลูกพืชผักอินทรีย์แล้วก็ ทำผลิตภัณฑ์ใช้ในครัวเรือนนะเป็นต้นว่า
อืมเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ
ทำ สบู่ แชมพู กินตัวต่างๆอีกตัวหนึ่งก็คือไหมอีลี่ครับ
ไหมอีลี่
ไหมอีลี่ครับ
ไหมอีลี่นี่มันคืออะไรครับ
ก็เริ่มแรกผมก็ไม่รู้จักนะพอดีทางทีมงานของอาจารย์
ครับ
อาจารย์นิตยาฮะได้มาประสานงานและแนะนำเกี่ยวกับไหมอีลี่หลังจากนั้นเราก็ได้รวบรวม
ครับ
ชาวบ้านไปศึกษาดูงานที่เขาเลี้ยงไหมอีลี่มาก่อนอยู่ที่อำเภอพร้าวครับ
อืม
หลังจากเราไปดูงานเสร็จก็เอามาทดลองมาเลี้ยงที่ที่บ้าน
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเลี้ยงง่ายครับ
ครับ
ที่สำคัญคืออาหารของไหมอีลี่น่ะมันอยู่ขึ้นตามธรรมชาติก็คือใบละหุ่งมัน
บ้านป่าเมี่ยงเรามีไหมฮะ
มีครับมีเยอะ
มีเยอะด้วย
ครับ
อ้าวอย่างนี้อาหารของไหมอีลี่ก็เยอะเลยสิ
เยอะเลยครับมันบังเอิญแล้วมันมันมันพอเหมาะพอดีเลยฮะ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ว่าเราเอามามาทดลองทำปัจจุบันนี้เราตั้งกลุ่มไหมอีลี่ไหมป่าเมี่ยงเลยครับ
โอ้โห
ครับ
จัดตั้งเป็นกลุ่มได้เลยเพราะว่ามาดูแล้วทดลองแล้วสามารถทำได้จริงๆ
กลุ่มเลยเลยครับ ใช่ คือมันมันมันเลี้ยงง่ายครับเวลาของกลุ่มของเราได้ได้ใหม่เนาะ
ครับ
แล้วก็ทำทำตามกรรมวิธีที่ทาง ทางกระทรวงวิทย์
ครับ
ครับเขาได้มาส่งเสริมให้พี่น้องชาวบ้านเนาะ บ้านที่นี่ก็ก็มีพื้นฐานในด้านเรื่องของการทอผ้าอยู่แล้ว
ครับ
ครับเราทำผ้าไหมเนี่ยเราทำเกี่ยวกับอินทรีย์เนาะ
ครับ
อย่างสีย้อมไหมนะฮะแล้วก็
อืมสีย้อม
ใช้สีธรรมชาตินะฮะทำจากเปลือกไม้ใบไม้ต่างๆครับ
ก็คือหาวัสดุธรรมชาติเนี่ย
ใช่ครับ
มาใช้ทำสีได้เลย
ครับ
แล้วก็เป็นสีที่เป็นธรรมชาติด้วย
ธรรมชาติครับก็ปัจจุบันนี้ทางทางกระทรวงวิทย์ก็มาสอนให้กับชาวบ้านฮะสอนในเรื่องของการ ทอผ้าไหมแบบลายต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันนี้ก็เริ่มเริ่มจะแพร่หลายแล้วในตำบลป่าเมี่ยงครับ
แล้วอย่างนี้คือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเมื่อเข้ามาแรกๆอะครับผมชาวบ้านในชุมชนรู้สึกยังไงกับสิ่งนี้บ้างครับ
ก็ ดีใจฮะ
ครับ
ดีใจดีใจอย่างน้อยก็ชาวบ้านก็มีอาชีพเสริมละ
ครับ
ครับไม่แน่อนาคตอาจจะเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านด้วย
นี่
ครับ
คุณผู้ชมครับหากเรามีความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยสร้างอาชีพเราแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องรอฟ้ารอฝนหรือรอธรรมชาติครับผมและที่สำคัญนะครับก็เป็นการลดความเสี่ยงในการใช้ทรัพยากรต่างๆได้อย่างมีคุณค่าด้วยแหละครับผมช่วงหน้าเราไปติดตามกันดีกว่านะครับว่าการผลิตผ้าไหมนะครับรวมถึงการเลี้ยงไหมอีลี่จะเป็นยังไงแล้ววิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีจะเข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างไรห้ามพลาดนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเบียร์ก็อยู่ที่บ้านปางแดงตำบลป่าเมี่ยง ที่นี่เราจะมาพูดคุยกับนักวิจัยนะครับ ผู้ถ่ายทอดการผลิตผ้าไหมอีลี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้นักวิจัยแนะนำตัวก่อนดีกว่าครับ
ชื่อนิตยามหาชัยวงศ์ค่ะ เป็นผู้จัดการอยู่ที่ศูนย์วิชาการและเทคโนโลยีสิ่งทอพื้นบ้าน
ครับผม
สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ให้เบียร์เรียกสั้นๆว่า
อาจารย์นิดแล้วแต่แล้วแต่สะดวกค่ะ
อ่าได้ครับผม ได้ครับผม อาจารย์นิดครับ เบียร์อยากรู้ที่มาที่ไปก่อนเลยครับทำไมอาจารย์นิดถึงเข้ามาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนแห่งนี้ได้ล่ะครับ
คือที่เรามานี่เรามาที่ตำบลป่าเมี่ยง
ครับ
ที่นี่เนี่ยเขามีเกษตรกรที่สนใจในเรื่องการการผลิตการเกษตรหลาย ๆ เรื่อง
ครับ
ซึ่งเราดูว่าการเลี้ยงไหมอีรี่น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาสนใจแล้วที่นี่นี่เขาเป็นพื้นที่ทำเกษตรอินทรีย์
ครับ อืม
ซึ่งเหมาะมากกับการเลี้ยงไหมอีรี่
ครับ
โดยธรรมชาติของไหมอีรี่เขาไม่ชอบสารเคมี ไม่ชอบปุ๋ยเคมี ไม่ชอบยาฆ่าแมลง แล้วเราก็ดูว่าเกษตรผู้นำเกษตรที่นี่
ครับ
ค่อนข้างจะเข้มแข็งชอบจะทดลองอะไรด้วย ก็เลยว่าเหมาะเลยสำหรับอีรี่ เราก็เลยมาเริ่มต้นมาชวนกลุ่มที่นี่เลี้ยงไหมอีรี่
อืม แล้วเข้ามาถ่ายทอดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
ก็ประมาณต้นปีห้าแปด
ครับ
นะคะ เราเข้ามาช่วงนั้น แต่ก่อนที่เขาจะเริ่มสนใจเรื่องไหมอีรี่กับเรา
เออ
ที่นี่เขาบอกขอไปดูก่อน เอออยากเห็นก่อน
อ่าขอไปเห็นก่อน
ขอไปเห็นก่อนแล้วถึงจะลองว่ามันได้ไหม
ครับ ครับ
พอไปเห็นเราก็พาทางเกษตรกรที่นี่ไปที่อำเภอพร้าว ไปดูการเลี้ยงไหมที่นั่น
ครับ
ซึ่งพอเขาไปเห็นเขาก็เออ น่าสนใจ
อืม
เอามาเอามาลองเลี้ยงเองก่อนโดยที่เรายังไม่ได้เริ่มเข้ามาทำอะไรด้วยเลย
ครับ เขาลองทำเองก่อนเลย
เอาลอง
ตอนนั้นพวกเขาก็เริ่มสนใจจริงๆแล้วนะครับอาจารย์
เริ่มสนใจแหละใช่ใช่พอเขาเริ่มเลี้ยงไปได้สักรุ่นสองรุ่นเขาบอกมันเลี้ยงง่าย
อืม
ก็โอเค ลองเริ่มพอดีก็ประจวบเหมาะกับทางเทศบาลตำบลป่าเมี่ยง
ครับ ครับ
ก็ได้จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งด้วย แล้วทางกระทรวงวิทย์ก็ได้งบประมาณอีกส่วนหนึ่งก็พอดีกัน เราก็ได้ร่วมกันที่จะจัดกิจกรรมให้กับที่นี่
ครับ
เราก็ได้มาฝึกอบรมในเรื่องการเลี้ยง
ตอนนั้นก็คือเข้ามาถ่ายทอดในเรื่องของการผลิตการเลี้ยงก่อน
ค่ะมาอบรมเรื่องการเลี้ยงให้เขาให้เขาได้รู้ว่าการเลี้ยงไหมอีรี่ถูกวิธีควรจะทำยังไงบ้าง มีองค์ประกอบเรื่องอะไร จะต้องทำโรงเรือนยังไง
ครับ
จะต้องเตรียมพืชอาหารยังไงบ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็จะต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของเขา
นอกจากการเลี้ยงแล้วได้ถ่ายทอดเลยฮะ
พอการเลี้ยงเสร็จได้ได้ได้ผลผลิตได้รังไหมมาเสร็จ
ครับ
จะทำอะไรต่อได้อีก
ครับ
ก็รังไหมเราก็มาทำเป็นเส้นไหมแล้วก็มาทอผ้าได้ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีกลุ่มที่ปางแดงคือบ้านนี้นะคะ
ครับผม ครับ
เขาทอผ้าอยู่แล้ว แล้วเขาเป็นกลุ่มกะเหรี่ยง พวกกลุ่มที่ทำไหมอีรี่เลยยังไม่มีกลุ่มกะเหรี่ยง
อืม
ซึ่งถ้าเขาทอผ้า ไหมอีรี่ในรูปแบบของกะเหรี่ยงได้เขาก็จะเป็นรายเดียวที่ทำไหมอีรี่ในรูปแบบของกะเหรี่ยง
อืม เรียกว่ามีสไตล์ ที่นี่ที่แรกเลยมีเอกลักษณ์เลย
ที่มีเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของเขาเลย
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องของย้อมสีธรรมชาติ
ครับ
เพราะโดยอีรี่มันธรรมชาติมาตลอดเนาะ
ครับ
ถ้าเราย้อมสีเคมีมันก็ไม่ใช่แล้ว เราก็ทำเรื่องย้อมสีธรรมชาติให้กับเขาด้วย แนะนำ
ครับผม
สอนให้เขาว่าจะเอาเปลือกไม้เอาอะไรมาย้อมสีธรรมชาติแล้วทำไงให้มันอยู่ได้
ครับ แล้วอย่างนี้อยากจะรู้จังเลยครับอาจารย์นีครับว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เข้ามาใช้ในแต่ละขั้นตอนที่ได้ถ่ายทอดไปอะครับเริ่มตั้งแต่การเลี้ยงไหมก่อนเลย ได้ถ่ายทอดอะไรกับพวกเขาบ้างครับ
อย่างการเลี้ยงไหมจะทำไงให้ถูกวิธีจะต้องดูแลเรื่องอุณหภูมิเรื่องความชื้นอะไรด้วย
อ๋อ ครับ
แล้วก็พืชอาหารจะทำไงให้มันเก็บมาแล้วไม่ต้องเก็บทุกวัน หรือว่าเก็บมาแล้วทำไงให้มันสะอาดให้มันเก็บได้อยู่ทั้งวัน
ครับ
คือเราเก็บตอนเช้าแล้วก็อยู่ได้ทั้งเย็น
ครับ
แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยไปเก็บใหม่
เมื่อกี้เห็นอาจารย์นิดบอกว่าเรื่องอุณหภูมิแล้วก็เรื่องความชื้น
ความชื้นใช่
มันมันเป็นยังไงฮะ
ก็ ถ้าร้อนเกินไปเขาก็ไม่ชอบแล้วเหมือนเรา ถ้าเราร้อนเราก็อยู่ไม่สบาย
ครับ
นะคะ แล้วก็ถ้ามันอากาศมันแห้งเกินมันก็ไม่ดี ก็ตรงนี้ต้องคอยดู
ก็หนาวไปเหรอ
ไม่หนาว
ครับถ้าแห้งไปนี่คือมันแห้งเกินไป
มันแห้งมันแห้งเออมันแห้ง
เรื่องตรงนี้อาจารย์ถ่ายทอดกับเขายังไงอะฮะ
ก็ในช่วงที่อบรมเราก็ให้ความรู้ไปก่อน
ครับ
แล้วในช่วงที่เขาเริ่มเลี้ยงท่านมีปัญหา ถ้าเราเข้ามาเจอปัญหาก็ก็เข้ามาดู
ถ่ายทอดขั้นตอนการเลี้ยงไปแล้ว ก็มาถึงของกระบวนการของ
ต้มลอกกาว
การต้ม
ต้มลอกกาว แล้วก็ปั่นเส้น
อืม ครับ
มันเป็นรังไหม มันยังมีกาวอยู่ เราก็เอามาทำเป็นเส้นแบบนี้ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมคะ
อืมครับผม
เราก็ต้องเอากาวออก เอากาวที่มัน มันมันเชื่อม
ติดกับ
เออ มันเชื่อมให้ให้เป็นรังไหม
เชื่อมไหม ครับ
เอากาวออกไป
ครับ
พอกาวออกเสร็จเราถึงจะมาทำเส้นได้
ตอนเอากาวออกเนี่ยครับผมได้ถ่ายทอดความรู้ทางวิทยาศาสตร์อะไรไปบ้างครับผม
ก็การต้มลอกกาวจะทำยังไงบ้างก็คือ
ครับแล้วทำไงฮะ
ใช้ด่าง ด่างสำเร็จได้แต่ถ้าเป็นชาวบ้านเขาก็ใช้ด่างขี้เถ้า
ครับ
ขี้เถ้าที่เขาเอ่อที่เข้า
อ๋อมาจากขี้เถ้าเหรอครับ ครับ
ที่เข้าที่เขาใช้จากการหุงต้มในบ้านแล้วก็มาทำเป็นน้ำด่าง
หุงต้มอืม
ก็เอามา มา มาแช่น้ำ
แช่น้ำ
แล้วเอาน้ำอันนั้นนะใช้สำหรับต้มลอกกาวได้
อืมอย่างนี้ตอนแรกๆชาวบ้านเขาเชื่อกันไหมครับว่ามันต้องทำได้
เขาก็อยากลอง
ครับ
ที่นี่เขาอยากลองคือเขาดีตรงที่เขาคือสอนแล้วเขาอยากลองอยากทำ
ครับ
โครงการเข้ามามันก็ถ้าพูดถึงไหมอีรี่มันก็เลี้ยงง่ายนะคะ ถ้าเราเข้าใจมันคือเราได้การอบรมกันอันนี้เสร็จแล้วก็เราถึงจะเลี้ยงได้มั้งค่ะ
ทฤษฎีนี้ไม่ยากแต่ปฏิบัตินี่ยากกว่าค่ะ <laughs> ทฤษฎีมันฟังง่ายแต่ปฏิบัตินี้ เราต้องเข้าใจ เพราะว่าอย่างเช่นปั่นได้ มือเท้าต้องสัมผัสกัน ไม่งั้นคือมันจะดึงเส้นอะไรไม่ได้เลย
แล้วอย่างการย้อมสีล่ะครับผมต้องมีขั้นตอนยังไงแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีอะไรเข้าไปถ่ายทอดล่ะครับ
โอเคค่ะอย่างการย้อมสีนี่เราก็จะเน้นเรื่องย้อมสีธรรมชาติ
ครับ
ดูเปลือกไม้ใบไม้ที่มีอยู่ที่นี่ในท้องถิ่นของเขาเน้นตรงนั้นเพราะว่าเขาจะได้หาได้ในชุมชน เราจะเน้นเรื่องใช้ใบ พยายามที่จะไม่ให้ใช้เปลือกไม้หรือว่าใช้แก่นรากเพราะมันจะเป็นการทำลายต้นไม้นั่นไป
อืม
ทีนี้เขาก็ต้องดูว่าในแต่ละช่วงฤดู
ครับ
มีใบไม้อะไรบ้างแล้วพอมาถึงช่วงต้มย้อม
ครับ
ก็เราก็จะให้ต้มสกัดสีก่อน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องดูว่า ดูเรื่องอุณหภูมิดูเรื่องเวลาเราจะเน้นว่าไม่ต้องต้มนานเกินเสียเวลา
อืม
แล้วก็เปลืองฟืนพอต้มน้ำสกัดน้ำสีเสร็จก็ถึงช่วงย้อม
ครับ
พอช่วงย้อมก็จะให้เขาครึ่งชั่วโมงพอ แต่ช่วงย้อมไม่ต้องเดือด หกสิบเจ็ดสิบ องศาสังเกตดูพอเริ่มมีควันขาวๆขึ้นเอามือจุ่มปุ๊บขึ้นได้เนี่ยแสดงว่าโอเคพร้อม
เออ อืมก็มีการปรับประยุกต์ใช้
ใช่ใช่
กับเอ่อสิ่งที่ชาวบ้านมีแล้วก็ให้ชาวบ้านลองสังเกต
ใช่หรือว่า ใช่ถูกต้อง
และอย่างนี้อาจารย์มีเคล็ดลับในการสื่อสารกับชาวบ้านยังไงล่ะครับเพราะว่าเรื่องต่างๆมันก็บางเรื่องเนี่ยก็ต้องอธิบายกันยกใหญ่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ เรามีวิทยากรที่เป็นชาวบ้านเหมือนกัน
ครับ
เขาเก่งในเรื่องย้อมแล้วเขาก็ได้รับการอบรม ในเชิงวิทยาศาสตร์ซึ่งการที่เขาถ่ายทอดภาษาเดียวกันนะเนาะ
ครับ
มันช่วยได้เยอะ
ก็จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่
แล้วเบียร์เนี่ยครับได้ไปคุยกับท่านรองมาแล้วครับท่านรองบอกว่าเห็นมีการต่อยอดด้วยน้ำกาวหรืออะไรสักอย่าง
กาวไหม
อ่ากาวไหม
รังไหมเมื่อกี้ที่อธิบายว่าตอนที่เราต้มลอกกาวใช่ไหมคะกาวเนี่ยมันคือโปรตีน
ครับ ครับ
โปรตีนเซเรซีนซึ่งมันมีประโยชน์เราก็คิดว่าเสียดายมันเนาะที่จะทิ้งมันไป
ครับ
ก็ให้เขาเอามาทำเป็นส่วนผสมทำสบู่แล้วก็แชมพู
อืม แล้วชาวบ้านล่ะครับรู้สึกยังไงครับหลังจากที่อาจารย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้อย่างเงี้ยครับ
ก็มากันดีนะสนใจมาพอมาทำเออมันเป็นของใหม่ที่เขาไม่เคยทำ
ไม่เคยทำมาก่อน
เออไม่เคยทำก็ตื่นเต้น
ครับ จากปัญหาภัยธรรมชาติที่ไม่เอื้อต่อการประกอบอาชีพสู่การนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาใช้กับชาวบ้านนอกจากจะสามารถหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้กับชาวบ้านในชุมชนแล้ว ยังเป็นการหล่อเลี้ยงภูมิปัญญาและวัฒนธรรมให้อยู่คู่กับสังคมไทยได้อีกด้วยครับช่วงหน้าเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่อาจารย์นิตยาได้ถ่ายทอดชาวบ้านเขาทำกันอย่างไรห้ามพลาดนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากอาจารย์นิตยาเรียบร้อยแล้วนะครับมาช่วงนี้คุณผู้ชมถึงคราวที่ผมจะลงมือทำแล้วล่ะครับอาจารย์นิตยาครับเราเริ่มต้นทำอะไรกันก่อนครับเนี่ย
จากที่เราเลี้ยงไหม
ครับ
ได้รังไหมแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอารังไหม
ครับ ครับผม
มาต้มลอกกาว
อ๋อครับ
น้ำกาวเอาไปทำสบู่แต่ว่ารังไหมที่เสร็จที่เหลือเนี่ย
ครับ
เราก็เอาไปปั่นเส้น
หลังจากเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่เราไปลอกกาวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนไหนต่อครับอาจารย์ครับ
พอลอกกาวเสร็จเราก็จะเอาลอกกาวเสร็จมันก็จะได้
ได้เป็น
ได้รังไหมที่มันมันรวมกันนะคะ
อ๋อเป็นแบบนี้ ครับผม
แล้วเราก็จะดึงรังไหมนี่ออกมายีให้มันฟูฟู
ครับ
เพราะถ้าเราดึงมันไม่ไม่ฟูเต็มที่ตอนที่เราปั่นเส้นมันก็จะปั่นยากไหมอีรี่นี่เขาเป็นไหมรังเปิดเขาก็เลยต้องปั่นเหมือนปั่นฝ้ายจะไม่สาวไหมเหมือนไหมหม่อน
ครับ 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 อืม
ทีนี้เราก็มีเครื่องมือตรงนี้เราเรียกว่า เอ็ม ซี เนี่ยนะคะเครื่องนี้นี่
ครับผม
สำหรับเอาไว้ให้เขานั่งปั่นได้สบายขึ้นก็เขาสามารถนั่งบนเก้าอี้แล้วนั่งได้ตลอดทั้งวัน
อ๋อ ผมอยากลองปั่นแล้วแหละว่าจะปั่นได้ไหม
เอายีก่อนไหม
เอาเอายีก่อนแล้วกัน
เอายีให้มันได้แล้วเดี๋ยวไปปั่นแย่งจากยีให้ได้
เรเริ่มจากยีให้ได้ก่อน อ่ะตกลงเลย
ดึงให้มันฟู
เหมือนกับ ขยายปมหรือคลี่มันออกมาใช่ไหมครับผม
คลี่มันออกมาดึงออกมาให้มันให้มันออกมาเป็นฟูอย่างนี้ ตรงนี้นี่จะเป็นเอาเส้นด้ายที่ปั่นเสร็จมาย้อม
ครับ
ตอนนี้นี่เป็นขั้นตอนที่เขากำลังสกัดน้ำสี อย่างเส้นเส้นไหมที่เราปั่นเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนที่จะย้อมเราก็ต้องทำความสะอาดล้างสิ่งสกปรกล้างไขมันออก
ออกไปซะก่อน
ออกไปซะก่อนก่อนที่จะย้อม
อันนี้คือเตรียมจะย้อมแล้วกันใช่ไหมครับผม ลงเลยใช่ไหมครับ
ลงได้เลยค่ะตอนนี้สังเกตเราไม่ต้องให้มันน้ำเดือด
ครับ
แค่หกสิบเจ็ดสิบก็พอจุ่มแล้วก็ขึ้นได้ก็โอเค
อ๋อ อันนี้เองที่อาจารย์บอกว่าให้ดูว่ามีควันแล้วก็จุ่มแล้วก็ขึ้น อ
อ่าแค่นี้พือไม่ต้องเดือด
ม ตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้นี่เขาทอผ้าทอกี่เอว
ครับผม ครับ
ของชาวกะเหรี่ยงนี่เวลาเขาทอผ้าเขาจะเรียกว่ากี่เอว
กี่เอวก็คือ
ก็คือ คล้องไว้ที่เอว
คล้องไว้ที่เอว
อ่าเพราะฉะนั้นความกว้างของเนื้อผ้าจะได้เท่าเท่าตัวเออเท่ากับเอวของเรา
ครับ ครับ เท่ากับเอวของเรา เอาอย่างนี้ใคร
ถ้าใครอยากจะให้ทำผ้ากว้างๆเขาก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ เพราะว่าก็คือแค่หน้าตัดของมันแค่หน้าเอวเราเท่านั้นเอง
แค่นั้น ถ้าเขาได้อยู่กับธรรมชาติทำสิ่งที่ไม่มีอันตรายเขาก็ไม่ต้องเอาเงินจากที่เขาหาได้มาเป็นค่ารักษาพยาบาลนี่คือสิ่งสำคัญที่เรามองมาตลอดคือได้เห็นเขาไม่เจ็บป่วยนั่นคืออันที่หนึ่งอันที่สองเราอยากให้ผู้หญิงทำงานที่บ้านได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับชุมชนไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็พอทำทำไปเราได้เจอว่ากลุ่มพ่อบ้านเข้ามาช่วยด้วยมาช่วยย้อมสีมาช่วยเอาผ้าไปส่งเอาไปขายช่วยไปซื้อวัตถุดิบให้เออนี่มันเป็นมันเป็นการสร้างความใกล้ชิดดึงความใกล้ชิดของครอบครัวกลับคืนมาให้กับเขานี่คือสิ่งที่เรา เราได้เห็น
วิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนที่นี่นะครับใกล้ชิดกับธรรมชาติอย่างมากเลยครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะการทำการเกษตรนะครับผมแต่ก็อาจจะมีเรื่องฟ้าเรื่องฝนบ้างนะครับที่ทำให้ชุมชนป่าเมี่ยงแห่งนี้ประสบปัญหาต่างๆแต่ก็ยังดีครับที่มีการนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยสร้างสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างกำไรและสร้างความเป็นอยู่ที่ดีนะครับให้กับตัวเขาเองและคนในชุมชน ควบคู่ไปกับการรักษาประเพณีวัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น และมิตรไมตรีซึ่งกันและกัน ครั้งหน้ากลับมาพบกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยได้ใหม่สำหรับวันนี้เบียร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ